พิธีนายเฉลิมศักดิ์นามเชียงใต้นายก
คุณครูบาอาจารย์ศิษยานุศิษย์ผู้ล่วงไปแล้วเรื่องในวาระครบสีมังกรตนุสองเป็นสีของวันสุริยตรงกับวันเสาร์ดิถีขึ้นเจ็ดค่ำเดือน เฉลิมศักดิ์นามเชียงใต้บรมครูการช่างขออนุญาต นายกสภาสถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือศาสนาและพระมหากษัตริย์น้อมยืนหยัดในวิชาความรู้แห่งบรมท่านอาจารย์มนูญ มาพระเนา ใครขออนุญาตกับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการประดิษฐ์ยาหางสังเวยเครื่องบวงสรวงเป็นตัวสิริมงคลถัดไป ขออนุญาตกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับกับผมสาธุ สาธุ เสร็จจากการประกอบพิธีปักท่านผู้อำนวยการซึ่งเป็นอดีตผู้บริหารสถานศึกษาและท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ปัจจุบันขอให้งาน นะครับ รำลึกเนื่องในวัน เนื่องในการสถาปนาก่อตั้งวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ให้สถานศึกษาแห่งนี้จงเป็นสถานศึกษาที่ มี สมบัติที่ดีนั่นก็คือวิชาความรู้เพื่อประสิทธิ์ประสาทให้กับศิษยานุศิษย์มีบุญญาพลังในการทุโน อาคัจฉยะอาคัจฉยหิ นะโมพุทธายะปฐวีคงคาภูมิกเทวดาพระวิษณุกรรมบารมีพระภูมิเจ้าที่ สกเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกเล นะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อา มา บูธรรมที่ น้อมนำคำสอน บูชา บู วิ นาย นะโม ตัสสะภะคะวะโต สิทธิกิจจังจิตจานุจิตท่านด็อกเตอร์ ชาญยุทธโคตนนท์อดีตผู้ในการวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ ผู้บริหารสถานศึกษาในปัจจุบันคุณครูผู้อาวุโส คณาจารย์ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษาได้ประกอบ ยี่สิบแปดท่านนะครับขออนุญาตกลับเรียนเชิญครับเรียนเชิญพิธีกรครับ
ค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะท่านรองผู้อำนวยการนะคะท่าน ท่านรองผู้อำนวยการกฤษดาสุนทร ท่านรองผู้อำนวยการสมภารมีมนเทนนะคะ และมาลัยกรนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ แรงผู้ทองนะคะท่านอดีตผู้อำนวยการการอาชีพหนองหานนะคะ ท่านผู้อำนวยการบุญช่วยกั้วศรี ท่านอาจารย์สมพงษ์ และเรียนเชิญนะคะท่านอาจารย์ที่มีรายนามดังต่อไปนี้นะคะ เป็นตัวแทนวางมาลัยกรนะคะ ท่านอาจารย์ปริญญาเพนพิมพ์ ท่านอาจารย์ทองคูณสำราญพงศ์ ท่านดรตวงทรัพย์จงใจพัก ท่านอาจารย์สุพจน์ภูจอมขำ ท่านอาจารย์จักรพันธ์สิงหเสนา ท่านอาจารย์รักชาติสวัสดิ์นที ท่านอาจารย์อาคมนามโร ท่านอาจารย์สุนทรดวงแก้ว ท่านอาจารย์ปิยภาบุญอาสา ท่านอาจารย์ปิ่นการ คุณโชคชัยอุ่นปาน อาจารย์อานงพลเขต ท่านอาจารย์จิราพรหงเหลี่ยม ท่านอาจารย์ศิริ ท่านอาจารย์ประจักษ์ขุนทอง ท่านอาจารย์ประมนตรีครูกิ่งพลอย ท่านอาจารย์เจนวิทย์ค่ะ ท่านอาจารย์คงกระพันธ์ชัยสิริ ท่านอาจารย์กรวัฒน์มหาสิงห์ และเรียนเชิญนะคะตัวแทนศิษย์เก่านะคะคุณ
แต่ถ้าไม่เกษียณก็คงอยู่ด้วยกัน ผมผมอยู่ที่นี่หกปี แล้วก็ มาใหม่ๆก็ ไปทำงานอยู่แถวกรุงเทพ แก มีเส้นที่พอจะมองเห็น สิ่งที่ผ่านไปแล้ว
ที่บ้านหลังที่สองของเราในวันนี้ค่ะซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะถ้าเรามาช่วงสว่างอยู่นะคะจะเห็นว่าของเรา
จนถึงวินาทีสุดท้ายของค่ำที่ไหนอีกแล้วนอกจากที่นี่ครับที่
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานในพิธีขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็ในช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆเลยนะครับ
สามัคคีนะคะในบางแผนก
เขาวง อดีต ศิษย์เก่าเทคนิคกาฬสินธุ์อิเล็กทรอนิกส์รุ่นแรก
พร้อมกันได้เลยค่ะ
ชีวศึกษาได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียนช่างไม้กาฬสินธุ์ขึ้น รับสมัครนักเรียนที่จบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่
เจ็ดสิบสองปี วันนี้เราภูมิใจ วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ ที่สร้างคน ให้มีวิชาหากินมุ่งมั่นปั้นดิน สร้างศิลป์ด้วยการศึกษา วิทยาลัย เทคนิคกาฬสินธุ์ เทคนิคกาฬสินธุ์
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับ
พิธี ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กับผมนายประดิษฐ์ยานประเสริฐ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคศิลป์คนปัจจุบัน กล่าวเสร็จแล้ว ท่านประธานที่เคารพอย่างสูง พี่น้อง ศิษย์เก่าที่เคารพยิ่งทุกท่าน ครูบุคลากรผู้บริหารเป็นอย่างยิ่งนะครับผมใคร่ขออนุญาต ได้กราบเรียน ความเป็นมาว่าสืบเนื่องจาก วิทยาลัย
ศิษย์เก่าท่านผู้มีเกียรติ ที่เคารพทุกท่านครับ วิดีทัศน์ และจากการที่ได้มีโอกาสพูดคุย กับท่านประดิษฐ์ ท่าน ท่านผู้อำนวยการวิทยาลัย เทคนิคกาฬสินธุ์ ทำให้ได้รู้ว่าจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราณวันนี้ นะครับเรามีวิทยาลัยเทคนิค ที่มีอายุเก่าแก่เป็นลำดับต้นๆของประเทศไทย และที่สำคัญวันนี้พวกเราก็กลับมาสู่บ้านเดิมอีกแล้ว ดังนั้น
มืออาชีวศึกษาสถาบันอาชีวศึกษาภาคตะวันออกชีวศึกษาจังหวัดกาฬสินธุ์และผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์
อาชีวะสร้างชาติค่ะเครื่องหมายถูกที่หัวใจด้านซ้ายค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาชีวะสร้างชาติสร้างคนนะคะ
นะครับศิษย์เก่านะครับคืนสู่ อยู่ไม่ไกลไม่ไกลนะครับ
ขึ้นหอดแต่หน้าแม่ ยังที่ความอ่อนแอไม่เย
น้องตั้งตารอตั้งมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจะบอกมาตัวให้ทาอยู่ลงลองผู้สาวปากหามือนี้หัวใจหม่นหมองนั่งเบิ่งบั้งไฟพญานาคแล้วน้ำตานองฟังไม่ถึงเสียงคนโทรร้องแต่ตัวน้อง นั่งนองน้ำตา ขอบคุณคุณครู เอฟ ซี สุดแสดงด้วยนะคะ นี่เมรอนเมรอนเลย เมรอนนี่เมรอนเมรอนเลย เมรอนนี่เมรอนเมรอนเลยมันต้องอย่างนี้สิวะได้ข่าวว่าคุณชอบ
สวัสดีครับ ปลาแดกสุยาปงลางและซอน คอยกล่อมน้องนอนอ้อนสา มาซอยกันกอวิทยาลัยเทคนิคเขาเด้อพี่น้องเด้อ อีสานน้อง ขอบคุณคุณครูด้วยนะครับ คุณครับ โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ กล่อมลำเนาผักเล็กผักกระเดา ผักกระโดดและผักอี ธรรมชาติ ศิลป์กาฬสินธุ์ วิทยาลัยเทคนิคกาฬสินธุ์ครับ อีสานน้อง บ้านของเฮา ขอบคุณท่านอาจารย์แฮปปี้ครับขอบคุณแม่อือจากร้านเจ๊อือจากวัดอาจารย์ ขอบคุณหัวหน้าครับขอบคุณท่านผู้ในการขอบคุณหัวหน้านิคม จากที่เอกาฬสินธุ์ครับ พี่น้องทุกๆท่านครับ มีแต่เจ้านายทั้งนั้นเลยวันนี้ครับผมไม่สามารถที่จะเอ่ยเอ่ยนามได้ทุกๆท่านกราบขอบ ขอบคุณคุณครูครับ ท่านอาจารย์มโนนอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้ผลักดันให้พวกเราตอนสมัยโชว์ครับ อาจารย์มโนน ขอบคุณครับท่านอาจารย์ คนหน้าตาดีดังๆหนึ่งเท ใต้ต้นสะแบงพระถังโป่งแรงดังวอนวอ ใจหำฮี หำหอนคิดถึงงามงอตอนอยู่เคียงไกล พบสบตาเดี๋ยวนี้เหี่ยวแห้งโรยรา สะแบงคงรู้ อายเศร้า สำใด ปีใหม่สิมาหอดแล้วพี่น้อง